ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ได้ทำผลิตชาจากต้นชาใหญ่ จากไร่ชา เจ็ดสองศูนย์ นี่คือการทำสู่ชาเขียวผูเอ๋อดิบนะครับ อันนี้เพิ่งคั่วไปนะครับ ก็ผมคั่วในสูตรที่เป็นมาตรฐานนะครับ เป็นชาเขียวผูเอ๋อดิบนะครับ ก็จะคั่วในเตานะครับ <coughs> อันนี้นะครับ <coughs> เตานี้นะครับ หม้อกระทะนี้นะครับ ไม่มีในประเทศไทยนะครับ ต้องสั่งจากเมืองจีนมานะครับ เพราะว่าเราต้องคั่วตามมาตรฐานของชาเขียวผูเอ๋อดิบนะครับ ห้าโลดิบได้หนึ่งโลนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมทำคือช่วงต้นหนาวนะครับ หรือชาน้ำค้างนะครับ นี่นะครับ ถ้าโดมก็จะหอมนะครับ ถ้าโดมหอมมากนะครับ หอมครับนะครับ เพราะฉะนั้นไร่ชา เจ็ดสองศูนย์ ของเราก็จะผลิตในสามช่วงฤดูนะครับ คือฤดูชินฉะหรือว่าฤดูมีนาเมษานะครับ แล้วก็ต้นฝนก็คือมิถุนานะมิถุนากรกฎานะครับ แล้วก็ปลายฝนที่เป็นฤดูหนาวนะครับ จะเข้าฤดูหนาว มันจะมีชาน้ำค้างนะฮะ ถ้าหนาวจริงๆนะฮะ ก็จะไม่ผลิตนะครับ เพราะว่ายอดชามจะใบไม้จะร่วนนะฮะ แล้วก็มันจะมีมีอะไรแดงๆข้างหลังใบเกิดขึ้นนะฮะ เหมือนตะเกียบครับ ก็เลยไม่ทำนะครับ ก็ช่วงนี้เราก็จะทำชาแบบนี้นะฮะ ชาเขียวนะครับ ชาเขียวจากชาป่าอักสามนะครับ ที่เรียกว่าคาริเมียนนะครับ ชาป่าอักสามนะครับ ที่นี่เราเก็บชาป่าอักสามนะครับ จะทำผลิตภัณฑ์หรือวัตถุดิบส่งให้กับผู้ที่จะจำหน่ายนะครับ หรือดื่มนะครับ ก็จะมีอัดแผ่นด้วยนะครับ อัดแผ่นด้วย แล้วก็เป็นก้อนด้วยนะครับ ให้จะทำนะครับ เดี๋ยวเดือนมีนานะหกสี่ เราก็จะผลิตอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ ปีนี้ก็ทิ้งท้ายด้วยชาน้ำค้างหรือชา <coughs> ต้นหนาวนะครับ <coughs> ผลิตไว้ <coughs> เพื่อให้ท่านที่สนใจนะครับ ขึ้นมาดูวิธีการผลิตหรือมาดูต้นชานะครับได้นะครับ ต้นชาป่าอักสามของเรานะครับ จากไร่ชาเจ็ดสองศูนย์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามเรานะครับ